ไม่อยากกระดูกพรุนต้องรู้เรื่องนี้ โอ้ โอ้โอ้ปวดโอ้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 ปวดหลัง
เอ้าเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ก็ปวดหลังนะสิ ไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นเป็นอะไร ปวดหลังบ่อยบ่อย หรือว่าเมย์จะเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกเนี่ย
ไม่หรอกพี่คิดว่าเราอ่ะคิดมากไปที่เราเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าเราอ่ะนั่งทำงานนานพี่ว่าไม่เกี่ยวกับกระดูกหรอก
แต่เป็นกลัวนี่
งั้นเอางี้พี่มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเสริมสร้างกระดูกให้ฟังอย่างแรกเลยนะกระดูกเราอ่ะต้องการคือแคลเซียมแคลเซียมเนี่ยหาได้จากพวกผักนมแล้วก็พวกปลาทะเลต่างๆแคลเซียมเนี่ยจะเป็นตัวสร้างเนื้อกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นส่วนอีกอย่างนึงนะคือวิตามินดีช่วยในการดูดซึมของแคลเซียมอีกทีนึงหาได้จากพวกตับไข่แดงและที่สำคัญเลยนะพวกฟอสฟอรัสแมกนีเซียมเหล็กและสังกะสีพวกนี้จะมาช่วยในเกี่ยวกับการสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงขึ้น
โอ้ยพี่มันเยอะเกินไปแล้วมีอะไรที่ง่ายๆกว่านี้ไหมอะ
ดีโตเฟนช่วยฟื้นฟูฮอร์โมนมีส่วนช่วยในกระบวนการรักษามวลกระดูกและลดการเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนได้อะ
โห มันง่ายอย่างนี้นี่เอง